เพิ่ม bet ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ เออเก้าสิบบาท กล้วยมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาอีกหกสิบบาททุกคน โอ้โหมาอีกเก้าสิบมาอีกห้าร้อยนะคะ มาอีกห้าร้อยโอ้โหแล้วดูคูณ แล้วดูคูณ คูณสิบสองไปดีดอกนี้นะคะ big win เข้ามาเท่าไหร่
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะในค่าย พี จี นะคะทุกคนนะกับทุน หนึ่งหมื่น บาทนะคะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้เราจะมาช้อปปิ้งในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวขอปรับ bet กันสักนิดนึงนะคะเอาสัก bet สี่สิบก่อนละกันเนาะหมุนอัตโนมัติไปสักห้าสิบรอบนะคะเพื่อนๆนะ ไปสี่สิบบาท โอ้โห คูณสามไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะทุกคน เปิดเทอร์โบเลยดีกว่านะคะวันนี้มาเร็วไปเร็วได้กำไรก็คือพอเลยเข้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเข้ามาอีกแปดสิบบาทคูณโอ้โหคูณแปดนะคะไป big win เข้ามา เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ ไปต่อจ้ะไปต่อ โอ้โหเข้ามาสิบหกบาทเนยหรือชีสเอ้ย scatter สักโอ้โหไม่เข้าเนี่ยทุกคนนะ อือมาห้าสิบแปดบาทคูณสองไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบหกบาทนะคะทุกคน เข้ามาอีกสิบหกบาทแล้วคูณสองไป สามสิบสองบาท กล้วยมายี่สิบ เออยี่สิบก็ยี่สิบ เข้ามาเข้ามาลูกอย่างนั้นแหละ คูณสองไป สามสิบสองบาทอีกแล้วนะคะทุกคนมาอีกสี่สิบเออคูณสองไปดีแปดสิบบาทนะคะทุกคนมาสิบสองบาทมาอีกสิบหกบาท โอ้โหไม่มีตัวคูณนะเพื่อนๆ เข้ามาเออเข้ามา เข้ามา อย่างนั้นแหละนะคะทุกคน ไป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  เออบอกสี่สิบ มาอีกห้าสิบบาททุกคนนะโอ้โหหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะเพื่อนๆนมมาห้าสิบ คูณสองไป เออไอสีส้มๆนี่มันน่าจะไม่ใช่ส้มหรอกทุกคนมันคือลูกอะไรสักอย่าง อุ๊ยเข้ามายกแผง คูณมาดิอย่างนั้นแหละไปนะคะ big win มาสวยๆเลยแปดร้อยเก้าสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ คูณสอง มา เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เข้ามา ยี่สิบสองบาททุกคน หมดแอร์หมดหมุนอัตโนมัติละ เพิ่ม bet เลยละกัน ไป ร้อยยี่สิบไปเลยนะคะ แมว เออ ร้อยยี่สิบนี่แหละ ไป หมุนอัตโนมัติไป สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะคะทุกคน สี่สิบแปดบาทคูณสองไปดิ มา เออ เก้าสิบหกบาทนะคะทุกคน เข้ามาอีก สามสิบ อุ้ย อย่างนั้นแหละ ร้อยยี่ คูณสองไปนะคะ สามร้อยบาท เข้ามา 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 scatter นี่เงียบเลยนะทุกคน scatter นี่ไม่มีแววที่จะมาเลยนะเพื่อนๆ เออ ร้อยห้าสิบ มากล้วย เก้าสิบบาทนะคะทุกคน คูณสองไป ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เข้ามา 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 เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ สี่สิบแปดบาทมา มาอีก หกสิบบาททุกคน มาอีก สามร้อยบาทนะคะ แอปเปิล แอปเปิลมา ร้อยยี่สิบบาททุกคน มาอีก ร้อยยี่ โอ้โห ดอกนี้นะคะ เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ขาดทุนนะคะทุกคนนะ ยังอยู่ทุนอยู่นะตอนนี้ เออ เข้ามาขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละนะคะ คูณสองไป ร้อยยี่สิบ มันไม่เข้า free game เลย เพิ่ม bet เป็น สองร้อย เลยละกัน เหมือนเดิมไป เหมือนเดิมนะคะ เพิ่ม bet ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ เออ เก้าสิบบาท กล้วยมา หนึ่งร้อยบาทนะคะ มาอีก หกสิบบาททุกคน โอ้โห มาอีก เก้าสิบ มาอีก ห้าร้อยนะคะ มาอีก ห้าร้อย โอ้โห แล้วดูคูณ แล้วดูคูณ คูณ สิบสอง ไปดีดอกนี้นะคะ big win เข้ามาเท่าไหร่ โอ้โห ทุกคน หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้ย กำไร หมื่นสี่พัน แล้วนะ ตอนนี้ไม่ง้อ free game แล้วนะนะคะทุกคนนะ เราจะไม่ง้อ free game แล้วนะ โอ้โห กำไรเข้ามาแบบสวยๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นเนี่ย ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะ ห้ามพลาดแล้วนะคะ เราปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน กำไรให้ภาพมาเล่าแล้วกันว่ามันเข้าแบบว่ารัวขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ เราจะเล่นต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราเลิกเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย